สวัสดีครับ 9:30 น.ของวันที่ 7 เมษายน 2564 ครับ อันนี้ผมเอาสมเด็จ วัดชัยโยเกตวัดชัยโยวรวิหาร หรือสมเด็จเกศชัยโยพิมพ์ 7 ชั้น พิมพ์นิยมพิมพ์ใหญ่เนี่ยครับมาให้เพื่อนๆได้ดู เนื้อหนาที่เห็นนี้ถ้าพูดตามเนื้อคือเนื้อมุกครับ เนื้อมุกเนี่ยจะมีลักษณะที่เป็นเนื้อคือเนื้อเป็นแก่ปูนหอยมุกสีขาว ส่วนใหญ่องค์พระแล้วจะมี3เฉดสีครับ มี สีขาว สีน้ำตาล แล้วก็สีดำปะปนปลายๆอยู่สีดำนี้อาจจะเกิดขึ้นจากจุดมวลสารนะครับ สีดำนี้อาจจะไม่ค่อยเห็น แต่ว่าถ้ารวมกันแล้วก็จะเป็นสี3เฉดสีอย่างที่ผมพูดถึงเนี่ยแหละครับ ด้านหลังก็จะเป็นปูไต่หนอนด้นทั่วองค์พระเลย เป็นไงครับ เบื้องฉากหลังผม อันนี้เป็นฉากหลังที่อยู่ในอ่างของสระบัวหลวงหน้าบ้านครับ อันนี้ผมก็เอามาให้เพื่อนๆดู ลักษณะขององค์พระเกศชัยโยเนี่ยครับจะคำว่าเป็นชิ้นลูกฟัก ความหมายของคำว่าลูกฟักก็น่าจะมีการตัดถูกไหมครับ ในเมื่อมีการตัดพิมพ์แล้วเนี่ยผมจะอธิบายแนวตัดพิมพ์ครับแนวตัดพิมพ์ มีตัดแล้วมีฝนถูกไหมครับ จะมีฝนขอบจะมีฝนขอบทั้ง4ด้าน จะมีฝนขอบทั้ง4ด้านครับ อันนี้ผมก็พยายามรีวิว นี่ผมพยายามรีวิวซ้ำก็คือหมายความว่าเอาไปทำไปกดวิดีโอก่อน แล้วก็กลับมาพูดซ้ำในภายหลังในอีกโปรแกรมหนึ่ง ดูให้ดีครับเพื่อนๆดูให้ดี อันนี้ผมจะไม่พูดเรื่องแท้เรื่องเก๊หรือแท้แล้วแต่ผมจะพูดถึงเรื่องเนื้อหาไปเลย พิมพ์นี้จะมีเส้นเล็กๆบางๆที่อยู่ใต้บังคับพิมพ์ตรงที่ผมพยายามจะให้ดูเนี่ยครับจะมีอยู่นิดนึง ต้องหาให้เจอครับ ต้องหาให้เจอวิธีหาให้เจอก็มีหลายวิธี1แสง2ก็ ใช้แป้งหรืออะไรนี่ก็ต้องหาให้เจอครับ ผมนี่เจอนิดนึงแล้วครับ เจอส่วนที่ประมาณ2หรือ3เซนอยู่ตรงขอบเนี่ยเจอแล้ว แต่ว่าไม่ได้เจอเป็นเส้นยาวๆอันนี้ก็ไม่เกี่ยวครับ บางองค์ก็ไม่มีก็ว่ากันอย่างนั้นเนื้อหาเนี่ยครับ เนื้อหาเป็นยังไงครับ การแตกรากผักชีตามตำราหรือตามผู้รู้เขาบอกเรามาเห็นไหมครับ จุดดำๆที่อยู่ด้านบนนั้นเป็นมวลสารเป็นเนื้อของว่านพอเวลาผ่านการเวลาไป ก็ยุบย่นสลายไป จุดดำๆนี่เป็นหลุมอุกกาบาตครับ นั่นเป็นการทรุดของตัวองค์พระหรือตัวที่บ่งชี้เลยครับว่าเป็นพระแท้หรือเป็นบ่อน้ำตาที่เขาพูดถึงกัน อันนี้รอยปริแตกทั่วองค์ครับ รอยปริแตกทั่วองค์ อันนี้รอยปริแตกทั่วองค์ อันนี้พระพวกนี้ผมเอามาทำความสะอาดนะครับ เอามาทำความสะอาดใหม่ล้าง แล้ว ก็ทำความสะอาดพระก็จะเห็นเนื้อหานี้เลย โดยส่วนตัวครับผมไม่ชอบพระที่ขมกขมอมหรือหมายความว่ามีคราบกุจนมองอะไรไม่เห็นอย่างนั้นผมจะไม่ชอบ ถ้าอยู่ในมือผมจะทำความสะอาดใหม่หมด แล้วก็ดูใหม่อีกครั้งหนึ่ง นี่ครับ อันนี้รอยฝนขององค์พระ อันนี้ผมว่าเป็น ถ้าเป็นวิทยายุทธอันนี้ผมจะใช้เป็นท่าไม้ตายสำหรับเกศชัยโยเลยว่า ถ้ามันจะมีเหลี่ยมคมอยู่เนี่ยนั่นคือไม่มีการฝน จะไม่มีการเก็บขอบเก็บมุมแล้วพระที่ถูกต้องจะต้องมีการเก็บขอบ ครับเก็บขอบสีด้านเนี่ยครับเห็นชัดเจน อันนี้ลักษณะของพระเก่ากับพระใหม่นี้เพื่อนๆดูออกไหมครับว่าขอบมันจะต้องไม่คมนะครับทุกขอบทุกเหลี่ยมของมุมนี่จะต้องไม่คมพระเก่าเนี่ยจะเมื่อผ่านกาลเวลาแล้วไม่แน่ใจว่าลบคมหรือเปล่าแต่มันจะไม่คมครับมันจะไม่มีเหลี่ยมที่เป็นคมๆให้เราได้เห็นเลย เนื้อหาสาระดูกันไปเรื่อยๆครับอันนี้ผมดูผ่านดอกบัวกันเลยก็วิวหลังเป็นไงครับสวย อันนี้ให้ดูครับให้ดู พอวันเข้าสู่ 48 ชั่วโมง วันที่2เนี่ยสังเกตดูการรีวิวพระผมเนี่ยผมจะไม่กลับไปดูไปพูดถึงในเรื่องของพระแท้ไม่แท้แล้วเพราะว่า 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาถือว่า ก็ทำการบ้านอยู่พอสมควรแล้ว ก็กลับไปนั่งดูนั่งชี้ชัดว่าตกลงมันจะผ่านไหมในสิ่งที่เราไปซื้อมาจากแผงพระทั่วไปเนี่ยครับแล้วก็เอามาล้างกันเอามาหาให้เจอความเป็นจริงขององค์พระเนี่ยครับ ถ้าถึงมาตรงนี้แล้วผมจะไม่พูดเรื่องที่ผ่านมาแล้วจะพูดถึงลักษณะขององค์พระไปเลย ลักษณะขององค์พระก็จะประมาณนี้แหละครับดูพิมพ์ทรงเนื้อพิมพ์ทรงอันนี้เข้าทั้งหมดเลย เนื้อพิมพ์ทรงแต่ต้องเข้าใจก่อนนะครับว่า พิมพ์เกศไชโยเนี่ยส่วนมากแล้วอาจจะมีบางส่วนที่หายไปกับบางส่วนที่ไม่มีคำว่าหายไป ก็ไม่มีเนี่ยเราต้อง มาคุยกันให้มากกว่าทุกประเด็น เนื้อหาของการ เนื้อหาของลักษณะข้างๆพระนี่ก็ชัดเจนครับ ปลายคลิปแล้วเดี๋ยวผมต้องลาเพื่อนแล้วเดี๋ยวคลิปนี้เป็นคลิป EP ที่8ครับ สวัสดีเพื่อนเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ